นี่ก็จะเป็นความงดงามนะคะ ของผ้ามัดหมี่นะคะ อันนี้หายากนะคะ หายากเพราะว่าอะไรรู้ไหมโรงงานเขาไม่ค่อยทำนะคะ ก็ไปสืบเสาะหามาขายนะคะ แม่ค้าเองก็ได้เนาะนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวสวยนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นออกส้มๆแดงๆนิดนึงนะคะ งานพิมพ์ลายนะคะ แล้วก็รหัส A7 นะคะ รหัส A7 ใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ในตะกร้าสีเหลืองนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นอะไร ก็คือใครอยากได้ก็รีบสั่งซื้อเพราะว่าราคา 299 บาทนี้ก็คือถือว่าไม่แพงค่ะนะคะ ปกติก็ประมาณพันกว่านะคะ ดูเบื้องตีนสินเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ แล้วทีนี้ใครที่อยากได้ก็สั่งซื้อเลยเพราะว่ามีตัวเดียวช้าอดนะคะ ช้าอดหมดเลยนะคะ หัวสินก็สิเป็นส้งสีดำๆจักหน่อย แต่ว่าหังบ่ดำหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ดูผ้าทิ้งตัวสวยผ้ามีขนาด 2 หลาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สามารถติดตามสั่งซื้อนะคะ ในกระเป๋าสีเหลืองช่องสาวหวาน TikTok นะคะ สาวหวานผ้าไทยนะคะ ช่อง TikTok สาวหวานผ้าไทยเด้อนะคะ